จเรตำรวจจ่อเชือดเจ้าของตึก สิบแปด ชั้น และ ยี่สิบห้า ชั้นในปอยเปตฐานปฏิบัติการ พร้อมขยายผลหาหลักฐานเพิ่มโยงฮุยวันกรุ๊ป เผยกัมพูชาไม่ค่อยร่วมมือปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ วันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายน หกแปด พลตำรวจตรีธัชชัยปิตะนิลบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผอ.ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และผอ.ศูนย์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดเผยว่าสถานการณ์หลังปิดด่าน และการตัดระบบโทรคมนาคมในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ส่งผลให้การหลอกลวงทางไซเบอร์มีแนวโน้มลดลง เห็นได้ชัดจากการโทรศัพท์เข้ามาหลอกลวง ซึ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะถูกตัดบ่อยครั้ง โดยพบว่าปัจจุบันการหลอกลวงทางไซเบอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ประเทศกัมพูชาเป็นที่ตั้งฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นอันดับหนึ่ง โดยประเทศไทยอยู่ระหว่างการขยายผลดำเนินการทางคดี กับเจ้าของตึก สิบห้า ชั้น และตึก สิบแปด ชั้นในปอยเปตประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทั้งนี้ที่ผ่านมาไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากประเทศกัมพูชา ในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่มีที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่กัมพูชา ยิ่งมีสถานการณ์ความตึงเครียดที่ชายแดน ก็ยังไม่ได้ติดต่อกับทางตำรวจกัมพูชา หรือทางการของกัมพูชา เพื่อประสานข้อมูลปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สำหรับการขยายผลไปถึงกลุ่มทุนเทาต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับประเทศกัมพูชา โดยเฉพาะกลุ่มฮุยวันครุป ตำรวจมีข้อมูลระดับหนึ่งว่ามีบุคคลใดเกี่ยวข้องกับบริษัทดังกล่าวบ้าง แต่ยังไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าบริษัทดังกล่าวเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง แม้จะมีข้อมูลจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี เรื่องการตั้งฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเส้นทางการเงิน ก็ยังไม่เพียงพอที่จะใช้ดำเนินคดีทางกฎหมายได้ จึงต้องแสวงหาพยานหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติม เพราะบริษัทดังกล่าวไม่ได้มีการตั้งฐานอยู่ในประเทศไทย ส่วนกรณีที่ทูตสหรัฐเข้าพบนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ พร้อมให้ความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถือว่ามีส่วนช่วยในการปราบปรามเป็นอย่างยิ่ง โดยเตรียมประสานขอข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางการเงินของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และผู้เกี่ยวข้องต่างๆ มาใช้ประกอบในการดำเนินคดี รวมทั้งการจับตาดูผู้ที่เดินทางเข้าออกประเทศบริเวณชายแดน ที่กำลังมีปัญหาว่าจะมีบุคคลใดที่มีหมายจับ หรือเป็นที่จับตามองของนานาชาติและหมายจับของประเทศไทย สำหรับแนวทางการคืนเงินให้กับผู้เสียหาย ขณะนี้มีเงินที่ต้องคืนให้กับผู้เสียหายจำนวน สองพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งได้มีการคืนเงินไปแล้วบางส่วน และเพื่อให้การตามเงินคืนได้เร็วมากยิ่งขึ้น ได้สั่งตั้งวอร์รูมประสานงาน จับตาการโอนเงินไปตามบัญชีต่างๆ โดยเฉพาะการโอนเงินไปยังประเทศเพื่อนบ้าน หรือการโอนเงินด้วยระบบสกุลดิจิทัล โดยประสานกับธนาคารแห่งประเทศไทย และหน่วยงานทางการเงินที่เกี่ยวข้อง ร่างข้อกฎหมายในการป้องกันและปราบปรามอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งการตั้งวอร์รูมดังกล่าว จะเป็นการประสานเพื่ออายัดและนำเงินกลับมาคืนผู้เสียหายให้ได้เร็วที่สุด รวมทั้งลดขั้นตอนต่างๆในการประสานอายัดและคืนเงิน